ไป
เล่นเลยเล่นเลยสองสอง
เหม็นปะ
พี่บอล
เป็นไงพี่
โอเปเต้ผม
เหม็นมาก
พักก่อนไหมพักก่อนวันนี้
ไปต่อได้อยู่ไม่เป็นไรตอนนี้คือโดมกำลังจะมาใกล้จะมาแล้ว
โอเคโอเค ขึ้นนะพี่เนี่ย
ขึ้น เหม็นจัดเลยว่ะ
โอ้พี่เดี๋ยวไอ้บอลไปขายพวกกับพวกไอเนจีดิ้งก็เหรอพี่
โอ้โห พี่รับไหมครับพี่โอ้โหไม่ได้ครับคือตอนนี้คิวมันเยอะครับแล้วก็ ต้องรอคนที่เขาแบบเหมือนมาสมัครอยู่มัน มีหลากหลายมาก ขนาดคนมีปืนสี่ยังคิดอยู่เลยตอนเนี้ย เพิ่งเห็นนะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งหันมาเห็นเนี่ย ไม่ออกว่ะ20 53 20 50
สีชมพูขวามือเรา
20 53
เจอใครนะ
ฟูสีชมพูเนี่ย
มาเหมือนเดิมนะ เปิดเลยไปเลย
ยื้อไปก่อนนะ
เออไอ้เหี้ยเอาสักที ออกละ
ออกอะไรพี่
อยู่เลย ไป
ไว้
เก็บนี่ออกไป
พี่จะเข้าต่อไหม
ต่อ อยู่เลยเพิ่มมา2เฮ้ยแต่แปลกว่ะสกรูไม่ออกเลยว่ะจากที่ปกติสกรูออกทีๆนะตอนแรก มันเป็นช่วงเวลาดวงหรือเปล่าวะ
พี่เฟรมพี่ มัน rate เท่าไหร่อ่ะ1.5 ล้านปะ
กูดาวไปแล้ว
กูดาวอยู่แล้วเราเพิ่งเข้าไป
อ๋อเออว่ะ
ใช่เราเพิ่งเข้าไปอันเนี้ย
เล่นเลย
ทะเบียนแก๊งเหรอ
ผ่านก่อนนะน้อง เดียวให้เราเว้ย
รูปมันจะไม่ขึ้นเหรอเปิดนานๆ
ยื้อไปก่อนนะอย่าตายนะขอตายยากขอตายย
เองดูไปทำไมวะ
กินต้องเปลี่ยนไม้มากินขึ้นไม่ได้
าก ไม่เลย เล่นใหม่ได้เล่นใหม่ได้
ใช่ครับคันนี้เติมมา ดวงเฮงอันนี้ดวงเฮง
ยื้อไปก่อนนะยื้อไปก่อนนะอย่าเพิ่งตายนะ เออรอแป๊บรอแป๊บอย่าเพิ่งตาย
เดี๋ยววายุไปแล้ว ชุดลงตอนไหนชุดลงวันที่9ครับผม มี
น่าจะคูลดาววะ
อันนี้เราเพิ่งเข้าไปไอโจ
เอาเผื่อมันหายคูลดาวน์แล้วไง
มึงเหม่อลอยถึงแพนหรือเปล่าวะ
เอาอะไรก็ไปถึงแผนเนาะผมงงเว้ย
เปิดโชว์ใช่
อะไรนี่พี่
มึงดูเหม่อลอยอ่ะคือแบบว่ามันคือหลังเดินกูว่างงแล้วกูก็ไม่น่าลงไปด้วย
ไม่ได้เหม่อ ไม่ใช่เผื่อมันหาย cooldown แล้วไงผมก็ให้พี่ลงไปเช็ค
ไม้มีปืนสีนาโนถุงมือชุบพี่รับใหม่ถ้าสมัครโอ้ ตอนนี้คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของครับมันเรื่องของฝีมือประสบการณ์นิสัยใจคอความ
เหี้ยไม้กูชิบหายเลย
ไม่ได้ไปตรงข้าม
ซื่อสัตย์ความจริงใจ
ที่ทำการไอติมเก่าตรงไหน
การทุ่มเทด้วย
ไม่มีใครเล่นไหมอะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่เคยพามาแล้วผมลืมไปแล้ว
ผมไปแดงนะพี่
ไหนวะ ช่างแม่งฮะ
ไม่ดูจุดคีนจุดกันเหรอ
อันนี้เข้าไปแล้ววะ
อันนี้เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้เข้าไปแล้วดิ
ผมว่าหายคูลดาวน์แล้ว
ตรงนี้เข้าไปแล้ว มันคูดาวกี่นาทีมึงรู้ปะ
ไม่รู้เลยพี่
เออเชื่อกูก็ไม่รู้เหมือนกันปะ
30ป่ะ
เปิดปิดได้ไงวะไอ้เหี้ย
มีคนบอกว่ามันสุ่มอ่ะ
มีสัก500,000ก็ยังไม่รับนะ เพราะมันไม่มี อย่าไปเสียดายรถเลยเหมือนตอนเรายุบเอ็กอะเราก็ไม่ได้ยึดติดไม่ได้อะไร ก็หาใหม่เริ่มใหม่ ใครๆมันก็พูดได้ใจเกินร้อยอะพูดได้หมดทุกคนแหละ ไอเบต้ามึงทำอะไรวะ ไอดิวทำอะไร
ไม่ได้ปืนครับพี่ ได้ไหม
ได้ยิน
มันขายเท่าไหร่อ่ะสามตัว ABC ตอนเนี้ย
ไม่รู้ต้องดูในตลาด ไม่มี
นี่ไงพี่เนี่ยขวาเนี่ย
เออ ภูดาวเฮ้ยพี่ว่าไอตรง810น่าจะไอ3310หรือ180อะไรตรงนั้นอะ ตรงริมเลอะน่าจะนี่แหละ
ตรงขายอีโคใช่ไหม
ใช่ พูดถึงปาร์ตี้รถสี่ไอ้เชี่ยทีเล็กมันทักกูมาพอดีเนี่ยเห็นสล็อตว่างมีใจพร้อมรันร้อยเฮียอะไรแม่งเนี่ย คันนี้อ่ะตกประมาณ130,000คุ้มมากดวงดีมากเฮงมาก
โทษครับโทษครับโทษครับ หมดไปเท่าไหร่เนี่ยพี่ดำคันนี้
130,000ดวงดี
โอ้ดวงดีจริงนะ
ไม่มี
ไม่ขึ้นเหรอ
ครับพี่
มี stream เล่นทุกวันตอนดึกๆเหรอ มีธนวิทย์จัดให้ ข้างหลังอ๋อ ไว้ตรงนี้ข้างหลังมีปะ
นี่นี่พี่เนี่ย ไม่ต้อง cooldown นะผมว่ามันมีคนเข้าไป
เออครูดาว
ในนี้มีอีกด้วยหรือ
ไม่รู้ ให้ลองดูเผื่อมีแต่ไม่
นี่เหรอ
<laughs> เคยเหมือนกัน
น่ามี
พี่ดำอยู่ไหมพี่
ว่าไง
แต่ของที่วัดอะที่ขึ้นคูณสี่อะคือของซื้อแก๊งได้ไหมอะถ้าผมเทียบไปเราอะ
ไม่ที่ขึ้นที่ของจากแก๊งมีให้ยูเล
หมายว่าซื้ออะซื้อต่ออะ ซื้อไม่ได้ใช่ไหม
ซื้อจากแก๊งเหรอ ซื้อในตลาดก็ได้พี่ว่าแต่ถ้าแก๊งมีก็ขายให้ได้นะ อันนี้เหรอใช่เหรอประตูสองเหรอ
ใช่ใช่อันนี้พี่มันจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น คนเก่ากลับมาเยอะ
พี่ดำแล้วถ้าผมมียูเลห้านะแล้วแบบว่าให้แก๊งแบบว่า แบบออกอย่างอื่นได้ไหม ถ้าสมมติผมมียูเลห้านะ
ถ้ามียูเลห้าอันให้ออกอย่างอื่นพวกสกรูได้แต่ในเรื่องของกล่องตีอาจจะต้องแบบ
โอ้ยเฮีย
ครึ่งครึ่งหรือเปล่านี่ต้องถามก่อน
กล่องตีผมน่าจะมีชิวๆแล้ว
เออก็ได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้ <laughs> ใครว่าพี่แอนดิวก็แอนดิวไง แต่ใครอะก็แอนดิวไง เออแก๊งออกให้ประมาณ50 ล้านอะ
ขึ้น
อีกแล้วเหรอ
แต่ว่าเราเพิ่งเข้าไปปะ
ฮะเมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะ <laughs> ที่เดิม
<laughs> เพื่อมันหาย cooldown ก็ให้พี่เช็คดู
รอบเมืองรับกัน55,000เดี๋ยวว่ะ ไม่ขึ้น
ไม่เข้าไปแล้ว
เพิ่งเข้าไปเลยเนี่ยนี่ เพิ่งออกยูเหลมาเลย ไม่ขึ้น เนี่ยถามสกอตเวนเดททีเล็กมาสมัครยังไง มีใจมีไฝ
โอ้ย ไอ้พวกแกล้งเข้าอย่างเงี้ยไม่ค่อยออกพวกแกล้งเข้า
พวกเขาก็ไม่ได้แย่งเข้านะเขาก็แค่มาก่อน ทีเล็กฝีมือมันใช้ได้อยู่แล้วในเรื่องของปืนเซนส์เกมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าในเรื่องของอาวุธมันอาจจะเป็นรองคนอื่นเขาไม่รู้ว่ามันเป็นไงผมก็พิมพ์บอกไปแล้วดูว่ามันจะตอบยังไง ต้องการคนมีเวลา active ตัดเรื่องความสัมพันธ์เคยอยู่กันมาออกไปถูกอย่างนี้มาวินก็ไม่เข้ารอบแล้วอย่างนั้นอ่ะ ดูตอนนี้ชีวิตที่อยู่ในวอลมีอาเฟยชินนะเฟกโจนาสจัสตินเมลคินเปเปอร์ลิส เซนเต้ยู มาวินบอสเต้บอกไม่ผ่าน
โหลมาเด็กงานร้านเด็
11 นาที
ว่าหายครูดาวแล้ว
มึงติดหญิงเหรอวะไอ้จ่า
เสียงดัง
ยังกูดาวอยู่
อะไรนะ
มันไปบ้านสาวนะพี่ไอ้จ่า
กูเห็นมึงไปบ้านสาวอ่ะ
มันไปบ้านหญิงนะ
มันยังไงวะ
ใช่ครับพี่ผมอยู่บ้านแฟน
มึงไปเมคเขาเหรอ
ผมเมื่อกี้ได้เรียกไหมอ่ะ
นะพี่ดำ
มึงเป็นคนนี้มาไงมาจากไหนมาจากวัดหลักเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมมึงนอกในเร็วจังวะ
มันเพิ่งมาเจอด้วยนะมันเพิ่งมาเจอด้วยนะ
เอาเลยแหละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับพี่ทุกการกระทำความรู้สึกมันชัดเจนครับ
เฮียกูดาว
เลิกเกิดไม่ได้
ไอ้เฮียเจอ OC ถูกใจแม่งเอาเลยดูมันพูดไงเจอ OC ถูกใจเอาเลยแล้วไปบ้านเขาว่ายังอ่ะมึงมุ่งจัดเลยเหรอ
สำรวมหน่อยนะเป็นพระหัวก็โล้น
เออไอ้เฮียมึงไม่บาปเหรอวะ
ไม่พี่ต่างคนต่างมีความรู้สึกให้กันอ่ะมันก็ต้องความสัมพันธ์มันก็ต้องผ่านไปไวอยู่แล้ว
ต้องอาบัติยังไงจ้า
สีกาคิดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอางี้นะไอ้กัดมันแขนหล่อใช่ไหมส่วนผมหัวหล่ออ่ะ
มึงไม่เกรงใจพ่อแม่เขาเลยเหรอไปซอยเขาถึงบ้านเลยเนี่ยรู้จักกันไม่กี่วันเนี่ย
พี่ก็ใช้คำดีๆไปอยู่ด้วยกันเฉยๆ
ไอ้เหี้ย
ไปโซยอะไรไปโซยอะไร
คืออะไรพี่ผมไม่ใช่คนแบบนั้นทั้งไหน
มึงเป็นคนแบบนั้นไอ้สัตว์
เหรอแบบไปอยู่ด้วยกันมันไม่มีอ่ะ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ผู้หญิงอายุเท่าไหร่
ปีเดียวกันครับพี่อายุเท่ากัน
เท่าไหร่อะเท่ากันที่เท่าไหร่
22ครับ
โอ้ยเหี้ยเกือบหมดอนาคตไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปปรงอาบัติให้จ้า
ไม่พี่ไอคิดอะมันถามใช่ปะมันถามมันอะถามว่ามึงไปบ้านเขาอะมึงไปกอดหรือว่ามึงไปสอดแล้วไอ้จามันก็บอกให้แฟนมันพูดว่าเธอเรากอดหรือสอดแล้วแฟนมันก็พูดว่าไปสอด <laughs> ลั่นนะน้องพี่ผมบอกก่อนนะไอ้จาร้ายจริงนะ
แม่งอยู่มาตั้งแต่เจนแรกเลยไอ้เหี้ยบอกให้
เกรดนี่ถ้าได้ 1.5 นี่คือถูก
อะไร 1.5
เอาบัฟเกตเม็ดเขียวพี่
ไม่รู้ว่ะ
เต็มไปไหนหรอวะยังพวกการตลาดไปไหนหรอ
พี่ดำพี่ขับบ้างไหมผมเหนื่อยแล้ววะ
ไม่กูขับไปเยอะแล้วกูเลยให้มึงมาขับเนี่ยแหละ
ไม่มีใครมาขับพี่ดำงานบ้านไหม
โจแล้วมึงกับแพนนี่ยังไงเนี่ยสรุป
ยังไงอะไรพี่เพื่อนกันไม่มีอะไร
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วกูถามจริงนะแฟนมึงเขาจะสบายใจเหรอวะมึงอยู่ติดกับตัวผู้หญิงขนาดนี้
ก็เพื่อนกันพี่คุยกันแล้วไม่มีอะไร
มึงคุยกันให้แฟนมึงสบายใจไฟเขียวเฉยหรือเปล่า
ไม่มี ผมไปทำงานของพี่
ไอโจใช้รถพี่อยู่ปะ
ไม่ใช่พี่เผาเลยเผาเลย
กูดาว
ถ้าผมจะทำงั้นผมว่าผมน่าจะไปตั้งแต่ก่อนเจอแพ้แล้วผมว่าผมก็ไม่เบาอยู่อะเรื่องผู้หญิง
เพื่อนแบบไหนที่แบบดมหัวแล้วบอกหอมเนี่ยคือ
มันไม่มีพี่
แล้วถ้าสมมติว่าหนึ่งเจอกันข้างนอกมึงทำหน้าทำตาไงวะกูอยากรู้วะ
ทำไงพี่ก็เพื่อนกันอ่ะเจอกันอ่ะ
มึงจะตัวติดกันเหมือนในเกมปะวะ
ไม่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่
มึงคุยกับเอางี้มึงคุยโอ้โห เว้นแบบไหนไอ้สัตว์
มันก็ต้องให้เกียรติเพื่อนเขาเป็นผู้หญิงจะเป็นตัวติดกัน
มึงคุยข้างนอกปะถามตรง
ไม่คุยไม่คุย
โทรนิดนึง
ไม่มี
มีตามมาข้างนอกไหม
ไม่มี
โกหกไอสัตว์ก่อนหน้านี้มีตามมาอยู่เลย
จริงตามอะไรตามอะไร
ก็แบบกูให้แฟนตามมึงอะแฟนตามมึงข้างนอกเลย
ไม่ใช่ก็นะก็พี่จะคุยกับผมไม่ใช่เหรอ
อ้าวก็มาเลยว่าหลังจากนั้นน่ะ
ไม่มีก็ไม่มีพี่
ก็คือต่างคนต่างอยากทักหากันแต่ไม่กล้าทั้งคู่
ไม่ใช่
เพราะกลัวความสัมพันธ์มันเกินเลย
ไม่มีนะ
กูไม่เชื่อ ถ้าวันหนึ่งแฟนมีแฟนมึงทำไงวะโจ
ทำไงพี่ก็ไม่ทำอะไร
หรือว่าจริงๆที่แฟนมันยังไม่อยากมีเพราะว่ามีมึงแล้วมันรู้สึกดีอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่โอ้พี่น้องพี่ก็ไม่เบานะน้องพี่อะเล่าให้ผมฟังอะก็ไม่เบานะผมบอกก่อนนะ
เรื่องของวัยรุ่นพวกมึงเก็บไว้ดีแล้ว
จะกูเดาว่า
มึงก็รู้แต่มึงก็ยังขับมา
ก็เผื่อมันหายคูดาวมันนานจังวะพี่ถามว่า
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล